ตั้งแต่ตื่นมานั่งเบิงคอนเสิร์ตเช้าวันนี้เนาะอืมโรงไฟฟ้าเสรีนะคะ โอ้ย เห็นสเต็ปการโชว์ นักเต้นกระเก่งคักลวดลายลีลาเพลงใหม่ๆนะ เออบทซ้ำแบบของแต่ละคนน้องสแตม น้องอาร์ต น้องชอปเปอร์ น้องเจนนี่นะเบากล้องบุ้ยงามคักเนาะทุกๆคน แล้วอีกสี่ชั่วโมงพ่อมาโพสต์อืมอ่านแล้วป้าปลื้มใจ แต่แวบใจอยู่หน่อยหนึ่งตอนท้ายพี่น้องค่ะ มีให้มีความรู้สึกเหมือนยายจ่าแดเนาะโอ้ย ออกมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ในเวลาสิบเดือน ถามว่าเหนื่อยไหม มัน ก็โคตรโคตรเหนื่อยเลยแหละนะ แต่ด้วยภาระหน้าที่อันใหญ่หลวง ไม่สามารถท้อได้ เพราะชะตาผมมันสู้มาตั้งแต่เกิด อุปสรรคไม่สามารถกีดขวางเราได้ หากเราตั้งใจซื่อสัตย์มุ่งมั่น บ้านหลังนี้คงเป็นหลังที่ใฝ่ฝันจริงๆ อีกรอบ ขอให้ฟ้า ใจดีกับผมแด่เด้ออืมเทวดาไม่จำเป็นต้องส่ง ใครลงมารักผมก็ได้ครับ ขอเทวดาแค่ปกป้องผมจากคนใจร้ายก็พอพี่น้องโอ้ย เนาะ ขอให้สุขสมหวังทุกประการสิบเดือนนะแผ่บารมีนะคะเออ เพิ่มความเจริญรุ่งเรืองให้ลูกๆโตเกียวทุกคนมีเงินมีทอง โอ้ยเมื่อวานนี้ก็ปลื้มปิติแม่คิงออกรถป้ายแดงนะคะแต่ละคนเงินไหลเข้าเนาะทั้งทำงานเบื้องหลังนะช่วยเหลืองานแล้วงานกิจการส่วนตัว นะการค้าการขายอืมแม่แซมโอ้โห ได้ยอดโบนัสขายเซรั่มว้ายพากันดีใจรัวๆสำหรับค่ายโตเกียวทุกผู้ทุกคน เมื่อคืนนี้มันคักดูบ่จบออกบ้านนะ มาถึงตอนตลกพอดีตอนเมื่อคืนเนาะไปเที่ยวคริสต์มาสกับลูกกลับมา มาเบิ่งยันจบโอ้ยครูเจดดี้ได้ติบหน้าเวที โอนสี่พันนะสัน ลำเหล่าโบกใหญ่ โอ้โห ตัวแม่ <laughs> ม่วนนะฮะเอ้ยแจกเอ่อนักดนตรีพันหนึ่งพุ่นนะใจบ่ทุกๆคนพวงมาลัยนะคะโอ้ยปลื้มปิตินำแท้ๆสำหรับลูกๆโตเกียวสิบเดือนเองสิบเดือนเองนะอืมถ้าไปสิบปีข้างหน้าจะขนาดไหน และโอ้โห บอกเลยว่าความพัฒนาของเขาเด็กๆอ่ะนะนักเต้นนี่หูเอาแรงเยอะนะน่ะ โอ้จริงๆ เพราะเราแต่ละสเต็ปแต่ละเพลงครูกีตาร์ออกแบบใหม่ๆใหม่ๆเฉพาะเพลงเพลงเพลงนะโอ้ยของน้องอ่าสแตมวันนี้นั่งดูคักไหลให้สเต็ปเต้นเขาอะของน้องสแตมแยกเลยนะเออของน้องชอปเปอร์อื บอกเลยอ่าฮะ โอ้ยสวยจังนะถึงเจนนี่ ทุกคน อ่านักเต้นเราสุดยอดแดนเซอร์เราสมสมมงสมกับได้มาลัยเทียบเท่ากับนักร้องอืมบางคนได้มากกว่านักร้องด้วยซ้ำแต่ก็สุดยอดคือพลังแรงนะคะสนับสนุนเนาะเว้ยงาม เจริญรุ่งเรืองนะคะเสริมเติมบารมีพ่อไก่ลูกไก่เนาะได้กำลังใจจากแม่ทางออนไลน์แล้วก็หน้าเวทีแล้วก็ผู้จ้างงานพี่น้องคะ อืมรอดูนะคะบ้านหลังนี้อาณาจักรโตเกียวเซ็นสัญญาเริ่มแล้วสาธุสาธุขอให้สุขสมหวังทุกประการนะคะจริงๆนี่แหละชีวิตผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์